อ๋อ
โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
ลูกแรกครับเป็นคะแนนของโรงเรียนกีฬา อุบลราชธานีครับ
หนึ่ง
นำทีมโดยท่านอาจารย์ธีรพงษ์ธารพันธ์นะครับ ขอบยางแข่งขันท่านก็สนับสนุนนะครับของโรงเรียนกีฬาลูกนี้ครับโบทวีศักดิ์ทองสายครับ
ธนายนได้แต้ม
นี่แหละครับ เป็นผลผลิตครับของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลนะครับ เจ้าแบงค์ทวีศักดิ์ทองสายนะครับก็อดีตก็นักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลนะครับ
หนึ่งเท่า ธนายนได้แต้ม
วันนี้มีโอกาสได้มา เจอกับรุ่นน้องครับ ร่วมสถาบัน
สองหนึ่ง
บอลเทพทีมครับสุริเสิร์ฟตัดยอดไปแม่
ธนายนได้แต้ม สามหนึ่ง
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
โรงเรียนกีฬาแต้ม
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินในคู่นี้ด้วยนะครับ คู่นี้นะครับเป็น
สามสอง
อ่า โรงเรียนกีฬาอุบลอ่า
โอ้โห
ธนายนได้แต้ม
โรงเรียนกีฬาอุบลนะครับพบกับ
ยอด เอาให้
ธนายนนะครับ
ยังไงครับยังไงโรงเรียนกีฬาเป็นยังไงครับตอนนี้เอาละครับเป็นเกมเสิร์ฟของโรงเรียนกีฬาบ้างครับ
ต่อครับ สองสี่
เสิร์ฟอย่างนี้โอ้โห
โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
กินแบ็คทีมชาติเลยนะครับโอ้ไม่ยอมแน่นอนครับ
สามสี่
อ่า
ธนายนได้แต้ม
ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบยางจากโรงเรียนกีฬาบนนะครับ
สาม ห้า
ที่ทำให้การจัดงานกีฬาเซปักตะกร้อของงานกาชาดครั้งนี้เกิดขึ้นได้นะครับ โอ้โห
ธนายนได้แต้ม
เจ้าแบ๊กครับทวีศักดิ์ทองสาย ผลผลิตของโรงเรียนกีฬานะครับสำหรับนักกีฬาเซปักตะกร้อ
หก สาม โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
คุณบ๊อบบี้ลังสสิริสมุทรสารก็เป็น
คู่ก่อนเป็นพรชัยเขาแก้วนะครับเอาชนะดิวในเซต
หก
เรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ที่สามไปด้วยสกอร์ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟหนักไปเลยครับ
ธนายนได้แต้ม
เราพรเทพทีมบางบนครับ ดูดีของเรา ไม่มีผ่อนนะครับไม่มีผ่อน
เจ็ด สี่
โอ้โหอยากได้ไหมครับอยากได้แล้วลูกนี้ว่าไง อ๋อลูกนี้เป็นลูก
ธนายนได้แต้มครับเสียโดนแขน
ถูก ถูกแขนไปแล้วนะครับ เราจะได้มีใจครับเวลาที่เราไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะครับเราจะได้มีใจครับ มีโอกาสได้เจอกับ
สี่ แปด
นักตะกร้อระดับทีมชาตินะครับ โอ้ ลูกนี้ครับแม่
ธนายนได้แต้ม
เสิร์ฟ ตะข่ายนิดเดียว
สี่เก้า โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
รุ่นพี่นะครับรุ่นพี่เตะใส่บล็อกของรุ่นน้องนะครับโรงเรียนกีฬาอุบล
ห้าเก้า โรงเรียนกีฬาได้แต้ม เก้าหก
สำหรับคู่ต่อไปนะครับ
โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
เป็นทีม ผู้ชนะคู่ที่สองนะครับ
หยุดครับหยุด หยุดกันครับหยุดกันครับ
ดูจันทริยานะครับพบชนะคู่ที่สามนะครับคือโรงสีตั้งประเสริฐนะครับ
เก้าเจ็ด
โอ้ลูกนี้
ธนายนได้แต้ม
ไม่ออกไปครับ
สิบเจ็ด ธนายนได้แต้ม เจ็ดสิบเอ็ด ธนายนได้แต้ม
ไทยไม้เหลานะครับชอบมากครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่โจ๊กวีรยุทธ์นะครับ เอฟ ซี พี่บ่าวบ๊อบบี้ครับผม
เจ็ดสิบสอง ธนายนได้แต้ม
สวัสดีคุณสิทธิพงศ์นะครับ
เจ็ดสิบสาม ธนายนได้แต้ม
จบคู่นี้นะครับแอดมินน่าจะได้พักหนึ่งคู่นะครับ
สิบสี่เจ็ด
ในการไลฟ์สดนะครับคู่ต่อไปน่าจะเป็นพิมประภานะครับ อูเชนนะครับ
โอ้โห
ธนายนได้แต้ม
เจอกับ
พรเทพทีมละมุกครับ
ถ้าไม่ผิดนะครับก็จะเป็น
ทีมชาติไทยครับ
พรชัยเขาแก้วนะครับแล้วก็
สิบห้าเจ็ด
พี่ดิวศิริวัฒน์สาขานะครับแล้วก็ พี่หนุ่มนะครับ
โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
น้องปิมรอบแรกแมตช์แรกชนะมาชนะมาครับผม
สำหรับทีมธนายนนะครับ
สิบห้าแปด
คู่หน้าก็
รอบต่อไปเจอกับพี่ปุ้ยพรชัยเขาแก้วครับ
ในส่วนของราชนาวีนะครับแต่ว่า
ธนายนได้แต้ม
และนะครับเป็นของกองทัพบกนะครับพรเทพทีมบางบนนะครับ
ชิงวันนี้เลยไหมครับไม่นะครับพรุ่งนี้นะครับ
เจ้าทวีศักดิ์ทองสายนะครับก็สังกัดอยู่
วันนี้น่าจะเตะถึงรอบสี่ทีมนะครับ
ทหารเรือนะครับราชนาวีนะครับ
ถ้าข้อมูล
แปด
แล้วก็
ไม่ผิดพลาดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
แต่บ๊อบบี้นะครับ หลังเรือสิบสมุทรสารนะครับ ลูกนี้มาไงโอ้โห สายช็อตครับแต่ไม่เตะนะครับยอด
ธนายนได้แต้ม
ยอดไอ้แฮะลงน้ำหลังเลยครับลูกนี้
จังหวะเตะของทวีศักดิ์ทองสายนี่ก็ยังถือว่าสดมากๆทีเลยทีเดียวนะครับ
คู่ต่อไปบุรียาพบกับลงศรีมั่งประเสริฐนะครับ
แปดสิบเจ็ด
เดี๋ยวรอชมครับในรอบต่อไปครับว่าจะเจอใครครับ
ธนายนได้แต้ม
เจ้าเก่งเจ้าบอลก็เตะไปในคู่แรกแล้วนะครับ ภูตะวันมาไหมครับแอด
แปดสิบแปด
งานนี้แอดมินยังไม่เห็นภูตะวันนะครับน่าจะไม่ได้มานะครับเดี๋ยวรอชมครับว่ามีหรือเปล่านะครับ
โรงเรียนกีฬาได้แต้ม สิบแปดเก้า
เก่งบอลรอบสองยังไม่ได้เตะนะครับเดี๋ยวแอดมิน จะไลฟ์สดให้ชมนะครับ
โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
เสื้อสีน้ำเงินนี้คือน้องๆจากฝั่งตรงข้ามนี้คือน้องๆจากโรงเรียนกีฬาอุบลนะครับ
สิบแปดสิบ
เตะท่วมบล็อกของทวีศักดิ์ทวีศักดิ์เลยครับลูกเมื่อกี้ครับ
โรงเรียนกีฬาได้แต้ม สิบแปดสิบเอ็ด โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
เจ้าโทนี่ยอดไม่ข้ามครับลูกนี้เป็นแต้มของโรงเรียนกีฬา
สิบสองสิบแปด
ขอบคุณข้อมูลจาก พี่โจ๊กวีรยุทธ์นะครับ
ดูนี่กินหนักเลยครับจับมาพี่ขึ้นไปโอ้โห
ธนายนได้แต้ม
นี่นะครับความเจ้าเล่ห์ของทวีศักดิ์ทองสายครับ กะจะ จัดหนักนะครับแต่ว่าไป
สิบสองสิบเก้า
เป็นลูกแตะยอดนะครับ โอ้โหลูกนี้สอบเสือบอกหลังไปนะครับ
ธนายนได้แต้ม
สำหรับทวีศักดิ์ทองสายนะครับก็เพิ่งเดินทางมาจากมาเลเซียนะครับ
แต้มเดียวเกม
ไปเล่นลีก
สิบสองยี่สิบ
ให้กับมาเลเซียนะครับ จ่ายชั้นลูกนี้มาเลยโอ้โห โอ้โห
โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
เจอน้องๆลงโทษซะงั้นนะครับลูกนี้จ่ายช็อตเร็วเกินนะครับ เจ้าตัวนี้ครับ
ยี่สิบสิบสาม
หนักไปเลยครับโอ้โหนี่
ธนายนได้แต้มเกมนักกีฬาเส้นหลักครับ
ทีมชาติไทยครับชุดปัจจุบันนะครับ
ผลการแข่งขันเซตที่หนึ่งทีมสจเป้ธนายนชนะด้วยคะแนน
ขอเช็คฟัง
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม
เอาละครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับก็
นักกีฬาพัก
เป็น คู่ที่ ชนะมานะครับทั้งฟิวจิตรชริยาและก็ คู่ของ หลวงศรีตั้งประเสริฐนะครับคู่ต่อไปเจอกันนะครับฟิวจิตรชริยาและก็หลวงศรีตั้งประเสริฐนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับในให้การสนับสนุนนะครับในการจัดการแข่งขันนะครับ
ผลงานเพลงต่อไปนี้นะครับผมรอบหน้าเราช่วยกันแล้วกันครับผลงานเพลงประกอบจากพี่เรียนสุรพงศ์ก็แล้วกันนะครับ ขอสำหรับไปรุ่นด้านหน้าเวทีทุกท่านเลยก็แล้วกัน
นะครับช่วงพักครึ่งเวลาแบบนี้นะครับ อ่าหมวกกันน็อกนะครับที่เราตกลงกันไว้นะครับ เรามีการขายบัตรขายตั๋วนะครับหมวกกันน็อกอาจจะยี่สิบบาทก็ได้นะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันเซตที่สองทีมธนายนส่ง
จากตลอนะครับ เดี๋ยวจะมีคุณครูสาวๆสวยๆนะครับไปจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วให้ท่านนะครับยี่สิบบาทนะครับ
นักกีฬาจำที่
ไว้รอลุ้นนะครับจับฉลากร่วมกันนะครับ
เซตที่สองเริ่ม ศูนย์ศูนย์ โรงเรียนกีฬาแต้ม ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวครับ พร้อมครับ ศูนย์หนึ่ง ธนายนได้แต้ม หนึ่งเท่า ธนายนได้แต้ม หนึ่งสอง โรงเรียนกีฬาได้แต้ม สองเท่า
วันเดียวจบไหมครับพี่เป้ไม่ไม่จบนะครับสองวันนะครับ
โรงเรียนกีฬาได้แต้ม สามสอง ธนายนได้แต้ม พร้อมครับ สามเท่า โรงเรียนกีฬาได้แต้ม สามสี่ โรงเรียนกีฬาได้แต้ม สามห้า ธนายนได้แต้ม ห้าสี่ ธนายนได้แต้ม ห้าเท่า โรงเรียนกีฬาได้แต้ม หกห้า ธนายนได้แต้ม หกเท่า โรงเรียนกีฬาได้แต้ม หกเจ็ด ธนายนได้แต้ม เจ็ดเท่า โรงเรียนกีฬาได้แต้ม แปดเจ็ด ธนายนได้แต้ม แปดเท่า ธนายนได้แต้ม
สวัสดีคุณประสิทธิ์เรือนทองนะครับแชร์ให้แล้วครับ
แปดเก้า
สกอร์อยู่ที่แปดต่อเก้าครับในเซตที่สองครับ โรงเรียนกีฬาอุบลเสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
ธนายนได้แต้ม
สวัสดีคุณโชคนะครับ
สิบ
ภาคสิรินะครับ
แปด
เด็กๆสู้ได้ดีทีเดียวเลยครับ ได้เจอพี่ทีมชาติถือเป็นประสบการณ์
ธนายนได้แต้ม
ที่ล้ำค่ามาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายในไลฟ์สดนะครับ
โอ้นะครับเกือบแล้วครับลูกนี้
ทีมธนายนขอเปลี่ยนตัว
โอ้ นะครับรุ่นน้องโรงเรียนกีฬาอุบลของเรานะครับ เอาลูกครับสู้ไปครับ
พร้อมครับ สิบเอ็ดแปด
สำนักเดียวกันครับโรงเรียนกีฬาอุบลนะ ส่งขึ้นไปครับเป็นนี้ เจ้าโทนี่ส่งชัดขึ้นมาให้เจ้า โอ้ยสักเขาใส่ลูกนี้
ธนายนได้แต้ม
ทางรอเลยนะลูกนี้โอ้โห
สิบสองแปด
ภาพสวยๆของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับอาจจะไป อยู่ในส่วนของ
โรงเรียนกีฬาแต้ม
สวัสดีคุณสิทธิพงศ์
จังหวะเด็ดๆในโซเชียลก็ได้นะฮะ
ครับผม ภาพเสียงชัดเจนครับ
สิบสอง
แอดดีงามครับ ในวงเล็บอาจารย์ทูบใช่ไหมครับ สวัสดีอาจารย์ทูบนะครับ
พอครับ เก้าสิบสอง
ขอบคุณที่แอดไลฟ์สดให้ชมครับ สวัสดีคุณ สำเนาเนตรสุพรรณนะครับ
ธนายนได้แต้ม
พี่ๆออมมือหน่อยครับว่ากัน <laughs> พี่ๆก็พยายามออมมือแล้วนะครับแต่ถ้าออมมากก็ไม่ได้นะครับน้องๆก็มีฝีมือดีกันเลยทีเดียวครับ
เก้า สิบสาม
นี่คืออนาคตครับ ต่อไปเขาอาจจะไปยืนอยู่ณจุดจุดนั้นก็ได้นะฮะดูลูกเสือของเขาครับโอ้ยครับโอ้
ธนายนได้แต้ม
เกือบจะรอแล้ว ตาข่ายครับสกัดกั้นเขาไว้นะฮะ
เก้าสิบสี่
เสื้อสีน้ำเงินโรงเรียนกีฬาอุบลครับ คำนำหน้ายังเป็นเด็กชายอยู่เลยนะครับ
ธนายนได้แต้ม
<laughs>
สิบห้าเก้า
สิบห้าต่อเก้าครับ
ธนายนได้แต้ม สิบหกเก้า โรงเรียนกีฬาได้แต้ม สิบหกสิบ โรงเรียนกีฬาได้แต้ม
คู่ต่อไปน่าจะเป็นน้องปิมประภาแก้วคำใสนะครับ ทีมชาติหญิงนะครับ พบกับ น่าจะเป็นพบกับพรชัยเขาแก้วนะครับในคู่ต่อไปนะครับ
สิบเอ็ดสิบหก
สิ้นสุดการแข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับ
ธนายนได้แต้ม สิบเอ็ดสิบเจ็ด
วันนี้แข่งบอลเก่งบอลแข่งอีกไหมขอไปครับแข่งอยู่นะครับ
ธนายนได้แต้ม สิบเอ็ดสิบแปด ธนายนได้แต้ม สิบเก้าสิบเอ็ด
สิบเก้าต่อสิบเอ็ดครับในเซตที่สองครับ
โอ้ทำลูกเสิร์ฟสุดยอดครับคนนี้ก็เป็น
ธนายนได้แต้ม
น้องชายของประเทศนะครับเล่นอยู่ลีกมาเลเซียเหมือนกันครับคนนี้
แต้มเดียวเกม ยี่สิบสิบเอ็ด
แต้มเดียวเกมครับ
โอ้โห
ธนายนได้แต้มเกมผลการแข่งขันเซตที่สองทีมสจเป้ธนายนชนะด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดสรุปผลการแข่งขัน
สุดครับ
เป็นส
ทีม
จเต้ชนายนนะครับเอาชนะโรงเรียนกีฬาอุบลไปครับ
สจเป้ธนายนชนะโรงเรียนกีฬาสองต่อศูนย์เซต นักกีฬาสัมผัสหนึ่ง
เอาละครับ
แอดมินขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแอดมินขอตัดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ขึ้นสุดไปทีมแล้วครับทีมต่อไปครับ พบกับนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติหญิงนะครับ
เดี๋ยวรอชมในไลฟ์ถัดไปครับสวัสดีครับ
มาในสีเสื้อของวิวจิตริยานะครับ จะเจอกับทีมหลวงศรีตั้งประเสริฐนะครับ ทีมที่ผู้บอลใจครับ